อะไรหอมจังเลย โอ้โหไม่ได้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 
มันไปกินโตของข้าเอง
โอ้
ถ้าหอมอีหลีกับเขามาเร็วๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พระเจ้าพรหมทัตให้ข้ามาตามเจ้ากลับอ่ะ
ยับเขามา
โอ้ย โอ้ยหอมเหลือเกิน
ว่าต้องไปสนใจผู้อื่นดอกนามาเร็วๆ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 มาเร็วๆเร็วๆมา
โอ้ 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 หอมมาก โอ้เป็นไงไปกันวะ เอาวะ
อ้า
มานี่ โอ้
อ้า
มานี่แล้ว
อ้า
โอ้ โอ้
อ้า
โอ้ หอมเหลือเกิน
ว้าย
เอาใจไม่ไหวแล้ว
นางผู้หญิงคนนี้ ได้ผู้ชายในค่ายคนนี้คนที่ห้าแล้วคุณแม่ขา
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มันมาหีเชี่ยวคักแท้ ผู้ชายคนที่หาแล้วมันสิเอาไปกินมันยังสิเอาไปกินลากไปกินในภูมิใหม่อีกเว้ยอีนี่ก็เป็นตาย่านคักแท้วันนี้ฮะ
เฮาต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านพญาครุฑให้เฉดหัวมันออกไปจากหิมพานต์ค่ะคุณแม่
เฮ้ย
แม่แล้วลูกล่ะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องท่าน
หยุด หยุด
เสกหัวมันออกไปจากเมียจากวังเลย
หยุดอันนี้ หุบปากไปเลย
ไป
อีคุณว่าสวยสองโตนี่
ว้าย
มึงคือจังไหนจักสิเอาเรื่องนี้ไปบอกผัวกูฮะ
พ่อกับมึงหีเชียว เรื่องนี้ต้องถึงหูเสกมึงออกมาจากเมืองจากวังคนหีเชียวอยู่จังสี่มาได้
เป็นกูสิหีเขี้ยวมันกับคอของกู
ว้าย
กูได้ไปหีเขี้ยวต้องหัวมึงตีอีเทา
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วอีพักนี่มันตายเห็นตั้งใจดีมึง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 ตายแค่แน่นอนกูว่าเอามึงไปมันเด็ดขาด
คุณแม่
อย่าไปเว้าเด้อ
ไปยัง
เฮาต้องเอาเรื่องนี้ฝ่าไปบอกท่านพญา
อย่าไปหาเว้าเด้อ
ป้า
อย่าไปเว้าเด้อกูจะบ่มีทีบสิอยู่
ตายแค่ละมึง
หุบปากกันแล้วนะของมึงไว้เด้อ
อีหีเชียว
ไอ้อีเท้า